มาชมลำน้ำเสียวจ้า น้ำก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็จะพาชมนี่ไม้มุ่งมั่งค่ะ ไม้มุ่งมั่ง ก็จะพาชมนะคะ ก็จะมีกอไผ่ป่าเนาะ นี่คือต้นเสียวเนาะ ป่าอีสานเรียก ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิวงามๆนะคะ วิวสวยงามค่ะ ก็จะมีกอไผ่ด้วยค่ะ มีกอไผ่ตามธรรมชาติค่ะ มาหากอไผ่หาหน่อไม้ก็นี่เลยนะคะ หน่อไม้ป่า ไอพี่มาอะไรล่ะ พาลูกชายมาเอากุญแจบ้านนี้ มาทุ่งนารอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่ง มาเอากุญแจ โอ้ยมาดูเป็นเหวเลย โอ้ น้ำทะลักมานี่ไหม ขอภาพวิวต่ำจ้ะ เป็นบรรยากาศเนาะ น้ำไหล ไหลเลขแปดเนาะ ก็กลัวอยู่นะคะ ก็เป็นลุ่มแม่น้ำลำเสียวค่ะ น้ำก็มาเยอะนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกค่ะ ฝนก็ตกน้ำก็ไหลมาเยอะค่ะ น้ำก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น เมื่อคืนฝนตก น้ำในทุ่งนาข้าวเราก็เยอะค่ะ เยอะขึ้นนะคะ ลำน้ำเสียวน้ำก็เยอะขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาชมลำน้ำเสียวกับบรรยากาศบ้านๆจ้า